ข่าวด่วนให้ทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เคลื่อนไหวถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้นะครับ ล่าสุดทุกคนวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็เข้าห้องอัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ได้มีการโพสต์รูปชูสองนิ้วนะครับ พร้อมขอกำลังใจจาก เอฟ ซี แฟนคลับนะครับทุกคนล่าสุดอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะครับก็ได้มีการออกมาโพสต์โดยเขียนข้อความครับบอกว่าวันนี้พี่บิ๊กติดภารกิจไม่ได้ไปคุมด้วยตัวเองส่งกำลังใจให้ศิษย์น้องนะครับวันนี้เข้าบันทึกเสียงซิงเกิลใหม่สาวส่ำน้อยคอยฮักทำให้เต็มที่นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่คือข้อความที่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะครับฝากถึงลูกศิษย์อย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับในขณะที่วันนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ไปเข้าห้องอัดแล้วก็วันนี้เห็นบอกว่าพ่อโจเนี่ยไปให้กำลังใจด้วยและนะครับเอาตุ๊กตาแบ้น้อยเนี่ยติดตัวไปด้วยนะครับทุกคนนะไม่รู้ว่าจะเอาไปให้ลูกสาวหรือเปล่าสำหรับสำหรับวันนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างที่บอกครับทุกคนว่าไม่ว่าจะเจองานหินมามากน้อยแค่ไหนน้องก็ผ่านมาได้หมดแล้วครับทุกคนจะเป็นท่วงทำนองกลอนลำต่างๆอุ๋งอิ๋งก็ผ่านมาหมดแล้วแนวอินดี้น้องก็ผ่านมาหมดแล้วครับทุกคนแต่นี่เป็นแนวลำเพลินซึ่งต้องบอกว่าร้องยากมากแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยเด็กวัยเท่านี้น้องสามารถร้องได้และสามารถนะครับทุกคนโชว์ความโชว์ความสามารถโชว์ฝีมือของตัวเองได้บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแล้วพิมพ์อิมข่าวกระแสนะครับเชื่อว่าน้องผ่านมันไปได้แน่นอนแล้วก็ทำออกมาได้ดีแน่นอนครับทุกคนสำหรับเพลงนี้สาวส่ำน้อยคอยฮักนะครับน้องร้องเอาไว้บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องบอกว่าเพราะมากๆแล้วก็เพลงนี้เข้ากับอุ๋งอิ๋งแบบสุดๆนะครับ ร้องเป็นศิลปินที่อุ้มก็เพิ่งเคยเจอนะร้องกลอนลำก็เพราะร้องเพลงอินดี้ก็โคตรเพราะ ร้องเพลงลำเพลินก็เพราะครับทุกคน อ่ายิ่งร้องเพลงใส่แคนน่ะถ้าทุกคนยังจำได้ตอนนั้นนะกับทางด้านขออนุญาตนะครับอาบุญแอลใช่ไหม อุ๋งอิ๋งร้องเพลงใส่แคนนะทุกคนยังเพราะเลยเพราะฉะนั้นครับทุกคนเนื้อเสียงของน้องก้องกังวานนะครับก็ขอให้น้องทำให้เต็มที่แล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี ตอนนี้ส่งกำลังใจไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้นะครับแล้วต้องบอกเลยนะครับว่าเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยค่อนข้างกดดันเหมือนกันนะครับก็พูดกับอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องคือเวลาจะทำเพลงให้กับอุ๋งอิ๋งสักหนึ่งเพลงเนาะค่อนข้างมีความกดดันเพราะ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยค่อนข้างคาดหวังนะครับว่าเพลงนั้นเนี่ยจะต้องออกมาแบบว่าติดหูแล้วก็ติดตลาดนะครับทุกคนก็ก็เป็นความคาดหวังของ เอฟ ซี แฟนคลับของทุกๆศิลปินแหละใช่ไหมครับทุกคนแต่ด้วยแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งด้วยฐานแฟนคลับของน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็หลากหลายหลากหลายคอมเมนต์นะครับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ กดดันในทุกๆครั้งนะครับที่ได้มีการแต่งเพลงให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับวันนี้อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ไม่ได้ไปคลุมห้องอัดเองแต่อิมเชื่อว่านะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องเคยไปเรียนกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เคยไปฝึกลำเคยไปฝึกร้องกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอิมเชื่อว่านะครับวิชาต่างๆที่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยถ่ายทอดหรือว่าคายตะขาบให้กับอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องจำได้อย่างแม่นยำแน่นอนอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนความจำดีมาก เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นคนความจำดีมากใครทำอะไรกับน้องจำได้หมด ขนาด เอฟ ซี แฟนคลับนะครับน้องยังจำได้เกือบทุกคนนะถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะด้านหน้าเวทีเนี่ยจะโกหกไม่ได้นะว่าอุ๋งอิ๋งวันนี้พี่อุ้มอิ้มไปดูอุ๋งอิ๋งมานะ อุ๋งอิ๋งบอกไม่จริงไม่ใช่นะครับคือน้องเป็นคนที่ความจำดีเป็นคนที่จำแฟนคลับได้อ่ะคนนี้มาแล้ววันนี้น้องก็จะมีความรู้สึกภาคภูมิใจรู้สึกดีใจที่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยนะครับทุกคนอ่าได้มา เขาเรียกว่าอะไรได้มาแบบว่า ส่งกำลังใจให้กับน้องนั่นเองนะครับทุกคนเนาะเป็นคนที่มีความจำดีไหวพริบดีเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้น้องผ่านพ้นแล้วก็ทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับเชื่อว่าวันนี้นะครับกำลังใจของอุ๋งอิ๋งนะครับมาเต็มแน่นอนมาล้นหลามแน่นอนนะครับแล้วก็ขอส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยอีกหนึ่งคนนะครับสำหรับพิมพ์อิ่มข่าวกระแส นะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนอย่างที่บอกว่าวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องเป็นคนหนึ่งที่อ่าต้องบอกว่า ทุกคนเพลงไหนออกมายังไม่เคยเห็นเพลงไหนที่ไม่ติดหนึ่งในมาแรงเลยอ่ะเออนะครับคุยได้นะเพราะว่าเป็นเรื่องจริงทำเนียบหนึ่งในมาแรงแล้วก็ศูนย์หน้าตอนนี้ก็กำลังจะปล่อยออกมาให้พวกเราได้ลุ้น ปล่อยออกมาให้พวกเราได้แบบว่า เอ่อฟังทั้งวันวนไปวนมาอีกแล้วนะครับอย่างที่บอกว่าเพลงวันที่เพลงอุ๋งอิ๋งออกวันนั้นอุ้มอิ้มจะหยุดทำทุกทำทุกกิจกรรมนะครับทุกคนแล้วเราก็จะมาฟังเพลงกันมีโทรศัพท์กี่เครื่องนะครับก็งัดกันออกมานะครับทุกคนมีสิบเครื่องก็งัดกันออกมาเพื่อปั่นวิวให้กับลูกสาวหนึ่งในที่นี้คือไม่ใช่ เอฟ ซี ปั่นกันเองแล้วก็ดังกันเองนะทุกคนคือปั่นนะที่นี้คือทำให้เพลงเนี่ยกลายเป็นกระแสติดเป็นไวรัลนะครับแล้วก็จะทำให้คนทั่วประเทศเนี่ยได้ฟังไปอัตโนมัตินะครับทุกคนนี่คือสิ่งที่แฟนคลับ เอฟ ซี ส่งทางเพลงของน้องได้ทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนก็ขึ้นอยู่ในกับตัวศิลปินเองแล้วก็ขึ้นอยู่กับทำนองเพลงว่าเพลงเนี่ยจะติดตลาดไหมอะไรแบบนี้ครับทุกคนเนาะอันนี้ก็ก็ก็เป็นโจทย์ของทางนั้นแล้วแต่ว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยก็ดันแล้วก็ส่งน้องให้ถึงหนึ่ง หนึ่งในมาแรงได้เท่านั้นเองนั่นเองครับทุกคนเนาะอย่างหอบฝันมาหลังฮ้านแล้วก็อีกหลากหลายเพลงมากที่ปล่อยออกมาแล้วติดตลาดนะครับพอ เอฟ ซี ดันหนึ่งในมาแรงเนี่ย ทางบอสโจโปรโมทสุดๆเนี่ยครับทุกคนดันหนึ่งในมาแรงเนี่ยก็ทำให้เพลงนั้นเนี่ยไหลไปเรื่อยๆนะครับสามสิบล้านวิวสี่สิบล้านวิวอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป นะครับทุกคน นะก็ขอส่งกำลังใจ นะครับนะไปให้ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยก็แล้วกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้วันนี้อุ้มอิมก็ส่งกำลังใจให้กับน้องตั้งแต่เช้าตรู่แล้วนะครับแล้วก็วันนี้ก็เอาเรื่องราวของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ซึ่งวันนี้อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยติดภารกิจนะครับปกติแล้วเนี่ยเอิ้นฮักนางเอกน้อยอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนาะเป็นคนที่ไปดูแลน้องในห้องอัดแล้วก็พ่อโจนะครับในตอนนั้นทนายเอก็ไปแต่วันนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นพ่อโจนะครับทุกคนที่เดินทางนะครับไป ให้กำลังใจ นะครับให้กำลังใจลูกสาวนะครับวันนี้ถือตุ๊กตาแพะถือตุ๊กตาแบ้ไปด้วยนะครับทุกคน นะ นะครับทุกคนก็น่ารักมากแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เชื่อว่าวันนี้นะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ยิ้มได้แล้วก็คือจะได้ฟังเพลงลูกสาวแล้วเนาะเพราะว่าเข้าห้องอัดสักทีเพราะเห็นบอกว่าเลื่อนมาสองวันเนื่องจากว่าห้องอัดเนี่ยไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะไม่พร้อมเนาะทุกคนเขาก็อยากให้มันพร้อมที่สุดในเรื่องของการใส่เสียงอะไรนู่นนี่นั่นนะครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วงานของอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นงานละเอียดเป็นงานที่พ่อโจไม่ดีไม่ปล่อยผ่านนะครับเพราะฉะนั้นห้องอัดเขาก็ต้องเตรียมความพร้อมแบบดีแบบสุดๆเหมือนกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจ ให้กับอุ้มอิมด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอุ้มอิมฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกันแล้วกันนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ